ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ฟรีวีซ่าถาวร ไทยจีน ดันยอดนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พุ่ง นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลไทยและจีนได้ออกมาตรการวีซ่าฟรี เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในประเทศจีนทั้ง ห้า สำนักงานได้ติดตามผลตอบรับมาตรการดังกล่าวพบว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลจากเว็บไซต์ของจีนและเว็บไซต์ท่องเที่ยวทริป ดอท คอม คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวชาวไทยจะเดินทางไปจีนเพิ่มขึ้น สอง เท่า และนักท่องเที่ยวชาวจีนจะเดินทางมาไทยเพิ่มขึ้น สาม เท่า เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยจากสถิติตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาเที่ยวไทยแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้านคน โดยจากข้อมูลจากซีทิประบุว่านักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาไทยเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสามสิบ และจำนวนออเดอร์ของนักท่องเที่ยวไทยเดินทางเข้าไปเที่ยวจีนสูงขึ้น สาม เท่าตัว และสูงขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยหกสิบ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมั่นใจจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวไทยได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ยังคงต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและคุณภาพสินค้าบริการค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช